ฮัลโหลตาเอ๋สวัสดีครับกับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะผมในวันที่ 16 ธันวาคม 2565 นั่นเองนะครับผมคืองี้ อย่างเมื่อวานนะผมก็ไม่ได้อัปเดตไปเพราะว่ามันก็ยังอยู่ในที่แบบเราคุยกันไว้เรียบร้อยนะผมแล้วทีนี้ปิดวันเรียบร้อยนะครับผมเราก็มาดูกันนะครับผมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเนาะ ในเวลานี้นะผมก็ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผมแล้วก็ใครอยากสนับสนุนนะผมกาวคริปโต /join ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะขอเลยละกันนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูหน้า analysis กันก่อนนะครับผมซึ่งในวันนี้เอาตรงๆเลยใน time frame day เนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยนะผมว่าไส้แท่งเนี่ยอย่างเมื่อวันซืนเนี่ยผมไม่สวยนะครับผมก็มันมีการ test ตรงเส้นตรงนี้นะครับผมที่ผมเก็งไว้ว่าเป็นrising wedge นั่นเองนะครับผมแล้วทีนี้มันออกไปปุ๊บกลับเข้ามาเรียบร้อยมาชนช่วงประมาณ 172 ที่ผมว่าไว้นะแล้วทีนี้มันมีการพักตัวเกิดขึ้นนะครับผมแล้ว ตรงเนี้ยคือเป็นตรงที่เราเนี่ยจะได้ลุ้นกันนะผมว่ามันจะหลุดตรงนี้เลยหรือเปล่านะผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันได้พักแถวๆเนี้ย ยึกยึกยึกยือยึกยือแถวๆนี้ก่อนนะครับผมจนให้ Sto RSI เนี่ยมันกลับลงไปข้างล่างเนี่ยอันเนี้ยก็เป็นสัญญาณดีนะครับผมแต่ว่าทีเนี้ย อันเนี้ยมันเสียวหลุดอยู่นะครับผมดู time frame 4ชั่วโมงกันเลยดีกว่านะครับผม time frame 4ชั่วโมงเนี่ยก็จะ บ่งบอกได้ว่าเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นเล็กน้อยนะครับผมขึ้นมา test แถวๆประมาณสัก175 175 ตรงนี้นะผมจะทำอะไรมันต่อไปก็รอดูกันนะครับผมแล้วแต่เลยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครจะเข้าเนี่ยก็ต้องมี stop loss ไว้ด้วยนะผมทั้งสองฝั่งอะเนาะ ถ้าเกิดว่าจะ short ใช่ป่ะก็มี stop loss ด้วยแล้วก็ ฝั่ง long ก็น่าจะมี stop loss ด้วยนะครับผมคือช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่มี volume ค่อนข้างที่จะหนาอยู่นะผมก็ เริ่มที่จะเขาเรียกว่าไงเดีย มันน่าจะแบบลูกผีลูกคนอยู่นะผมดู time frame ใหญ่ๆกันเลยนะผมอย่าง time frame week เนี่ยเราจะเห็นกันอย่างชัดเจนเลยนะผมว่ามันขึ้นมา test ตรงบริเวณแถวนี้ใช่ป่ะ test ตรงนี้อาจจะเด้งลงต่อตรงนี้ก็ได้นะครับผมหรือถ้าเกิดว่าเราดูกันใหญ่ๆเป็น chart pattern เลยนะครับผมเราจะเห็น falling wedge ขนาดใหญ่ตรงนี้นั่นเองอ่ะก็เป็นลงมา 1 2 3 4 นะก็มีหลายๆช่องนะผมถ้าดูกันในลักษณะตรงนี้นะผม time frame ดู 1 ชั่วโมงเลยดีกว่านะครับผมเขาบอกว่าน่าจะเป็น small x wave ใช่ไหม ถ้ามองอย่างนั้นผมก็ว่าจะน่าจะใช่แล้วล่ะแล้ว1 2 3 x 1 2 3 x อีกทีหนึ่งหรือเปล่าถ้าอีกทีหนึ่งเนี่ยก็ได้ลุ้นกัน ต่อไปนั่นเองนะครับผมสำหรับ Bitcoin ในวันนี้นะโอเคเรามาดูทางฝั่งของ USDT.D กันบ้างนะผมไอตรงนี้เราไม่ได้ดูกันบ้าง ก็เกิดการ sideway เกิดขึ้นนะครับผมก็น่าจะเป็นการเลือกทางกันอยู่นะผมแต่ว่าถ้าเราดูการกดตรงนี้นะครับผมเราจะเห็นว่านี่เลยนี่มันเป็น sideway ค่อนข้างที่จะ sideway down อยู่นั่นเองนะผมสำหรับเจ้าตัว stable coin ซึ่งการเข้าไปของ stable coin เนี่ยอาจจะเป็นการที่เรียกว่ายังไงอ่ะมันซื้อ ขาย Bitcoin ทิ้งนะครับผมแล้วก็มาถือ stable coin กันไว้นั่นเองนะผมแต่ว่าตอนนี้มันมาชนแนวนี้นะครับผม ถ้าสอดคล้องกับสิ่งที่ผมเนี่ยพูดไว้นะผมสำหรับ Bitcoin เนี่ย มันน่าจะเด้งราคาเด้งขึ้นนะครับผมเพราะว่าพอไอ้นี่ชนเสร็จปุ๊บฉบับก็ลงมาตรงเส้นตรงนี้นะก็ โอกาสที่มันจะเด้งขึ้นเนี่ยมันก็มีสูงอยู่นะครับผมเพราะว่าไอ้เจ้าตัว Bitcoin เองเนี่ยมันก็เห็นป่ะใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยก็จะเห็นตรงนี้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมก็อาจจะเป็นการ ยกต่อไปเรื่อยๆก็ได้นะครับผมสำหรับเจ้าตัวของ Bitcoin ในวันนี้นะครับผมส่วนทางด้านเรามาดู Solana กันเลยบ้างนะครับผม Solana เนี่ยก็ผมก็เข้าเพิ่มไปนะครับผมช่วงประมาณ14นะก็เด้งๆขึ้นเล็กน้อยนะผม ถ้าสังเกตได้ว่านะผม Solana เนี่ย Bitcoin ถล่มก็จริงนะแต่ว่ามันยังรักษาเสถียรภาพได้ค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมนะผมในบริเวณแถวนี้ก็ปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องลงมาประมาณ12 11เลยนะผมถล่มลงมาแต่ว่าทีเนี้ย สังเกตป่ะมันถล่มมาไม่ค่อยที่จะร่วง ชัดเจนเท่าไหร่นะผมก็ดูกันต่อไปนะผมว่ามันจะอั้นได้ถึงขนาดไหนนะ อันนี้ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะผมแต่ว่าถ้าดู time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยในระยะสั้นนะครับผมมันก็มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นตาม Bitcoin อยู่นั่นเองนะครับผมในช่วงนี้เนาะ ส่วนของทางด้านกาล่านี่ก็คือแบบเหมือน USDT ตะกี้เลยนะผมก็คือว่า มันก็ sideway กันไปเรื่อยเปื่อยตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็เป็นฐานของมันนะ1 2 3อ่ะ3รอบแล้วรอบที่4อาจจะมีก็ได้นะแต่ว่า เนี่ยอันเนี้ยพอมันถูกถล่มลงไปใช่ป่ะบิตคอยเนี่ยไอ้นี่มันลงตามด้วยคือแบบโอ้เศร้าเหมือนกันนะครับผมก็อาจจะเป็นการเขาเรียกว่าเก็บของแถวนี้ก็ได้นะผมก็มันก็ยัง sideway อยู่ อีกนานนะผมกว่าจะชนเส้นเนี้ย เส้นศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็ถ้าเราดู เส้น ใหญ่ๆเลยนะครับผมนี่เส้นใหญ่ๆเลยเนี่ยก็ ดูกันว่าเอ๊ะ มันจะประมาณนี้หรือเปล่านะครับผมนี่ก็ยังเคารพเส้นอยู่นะครับผมพอชนเส้นปุ๊บลงมา เก็บของขึ้นตรงนี้อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ เด้งเมื่อวานเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่พอสมควรนะครับผมอย่างเจ้าตัวของ AX Axie Infinity พูดกัน ติดปากก่อนนิดนึงนะครับผมโอเคตรงนี้นะผมเส้นนี้ค่อนข้างที่จะ เด้งขึ้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ถ้าดูไปแล้วนะผมมันอาจจะแบบเมื่อวานใช่ไหมมันก็เด้งขึ้นมาเนี่ยประมาณ เท่าไหร่เอ่ย ขึ้นมาปุ๊บ 10% ใช่ไหม2-3 วันนี้นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะขึ้นโหดอยู่นะแล้ววันก่อนก็นี่ปี๊ดเลยนะครับผม50 กว่าเปอร์เซ็นต์ว้าว <laughs> ก็เป็นอะไรที่แบบเขาเรียกว่าไงล่ะมัน คือราคามันต่ำนะครับผมราคามันค่อนข้างต่ำเนี่ยมันจะเด้งขึ้นได้ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะ เด้งเร็วอ่ะเนาะช่วงนี้คือถ้าเกิดว่าเก็บกำไรระยะสั้นนะครับผม ผมมองว่านะถ้ามันเด้งปุ๊บขายปั๊บเด้งปุ๊บขายปั๊บอะไรอย่างเงี้ยน่าจะคืนทุนได้เร็วกว่าที่จะรอ ขายตรงยอดนั่นเองนะครับผมนะก็ตามนั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูครับกันบ้างครับตรงนี้นะครับผม ขึ้นมาแล้วนะครับผมขึ้นมาเส้นสีแดงตรงนี้ใช่ไหมอย่างที่ผมว่าไว้ก็คือมันก็ต้องเด้งแถวๆนี้แหละ แต่ว่าทีเนี้ยมันยังเป็นเทรนขาลงอยู่ดังนั้นแล้วเนี่ยการเด้งขึ้นตรงนี้นะผมก็อาจจะมีการลงมาประมาณสักแนว 57-53 บาทอยู่นั่นเองนะครับผมก็ระวังไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคับคอยนะประมาณนี้นะครับ โอเคก็วันนี้สั้นๆเหมือนเดิมนะครับผมก็ช่วงนี้ใครที่อยากจะไปเก็บของนะครับผมก็ทยอยเก็บกันได้นะครับผมทีละ หมื่น 20,000นะก็เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่ต้องรีบนะครับผมมันมีเวลาให้เก็บอีกสักประมาณ เป็นปีอะเนาะ <laughs> ช่วงนี้คือ มันมีอะไรให้พูดได้เยอะอยู่นะครับผมก็เรื่อยๆเนาะดูสถานการณ์กันต่อไปโอเค ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะผมแล้วก็ถ้าอยากจะให้ช่องของเรานะครับผม มีการแบบ พัฒนาแล้วก็อยู่ได้นานๆนะครับผมนี่กาวคริปโต /join นะครับผมหรือโอนไปรายเดือนหรือโอนไปรายครั้งก็ได้นะครับผมถ้าโอนไปรายเดือนก็เป็นไอ้นี่นะครับผมก็เป็นสมัครสมาชิกตรงนี้นั่นเองนะครับผมมาเสพกาวด้วยกันนะเราจะหาแบบ สดชื่น <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับในวันนี้ก็ขอให้ได้กำไรทุกคนนะครับผมสวัสดีครับก็ขอให้โชคดีปีใหม่นะครับผมบ๊ายบายฝันดีครับผม